รับงานได้แต่อย่าพูดเยอะ เปิดคำทำนายหมอปลาย พูดถึงใบเตย หลังขึ้นเวทีรัวๆ แต่ดวงชะตาเป็นแบบนี้ ได้รับอิสรภาพถูกปล่อยตัวชั่วคราวจากคดี Forex-3D สำหรับนักร้องชื่อดังใบเตยสุธีวัน ตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ซึ่งเธอก็ได้มีงานติดต่อเข้ามามากมาย เดินสายร้องเพลงรัวๆ มีแฟนคลับไปซัพพอร์ตให้กำลังใจเป็นจำนวนมากล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบได้เปิดดวงของสาวใบเตย โดยบอกว่าดวงของคุณใบเตยเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าค่อนข้างลำบากตั้งแต่ต้น เป็นคนที่เกิดมาต้องใช้คำว่าสะเทินน้ำสะเทินบก เพราะกว่าเขาจะได้อะไรมาขนาดนี้ ต้องฟันฝ่าอะไรมาบ้าง ใจก็ต้องแข็งยิ่งกว่าหิน ยิ่งกว่าเหล็ก ยี่สิบสี่ มีนาซึ่งเป็นวันเกิด เป็นคนที่อดทนที่สุดเท่าที่จะทำได้ ภายนอกอาจจะสดใสแต่ภายในเนี่ยช้ำเลือดช้ำหนอง เศร้า ภายในมีความเครียดค่อนข้างเยอะ ด้วยความเป็นศิลปิน เราเลยไม่เห็นในมุมนั้น เราอาจเห็นเขารวย ชีวิตจริงมีความเศร้า มีปัญหา มีปมในใจที่เขาไม่รู้จะแสดงออกยังไง เลยแสดงออกโดยการโชว์ หรือสนองความต้องการของตัวเองดวงของคุณใบเตย เตรียมตัวอีกรอบหนึ่งประมาณเดือนมีนา มีนาอีกทีหนึ่ง ต้องเคลียร์ให้จบให้ครบทุกอย่าง ทำตัวเองให้สะอาด น่าจะเรื่องคดี เพราะรู้สึกยังไม่หมด ดวงดีขึ้นแต่เป็นช่วงสั้นๆ ขอแนะนำ ช่วงธันวามกราทำบุญบ้าง สองรอบเลยค่ะ ธันวาหนึ่งรอบและมกราหนึ่งรอบ แล้วก็ไปปฏิบัติธรรม เจ็ดถึงสิบสี่ วัน อย่าเพิ่งรีบรับงาน เข้าใจต้องหาเงิน แต่ต้องเปลี่ยนตัวเองก่อน รักษาใจตัวเองก่อน ไม่งั้นมรสุมชีวิตจะกลับมาเพราะอารมณ์ เพราะความเครียดภายใน ความเครียดสะสม เจองานกลับมาทุกอย่างประทุเร็วขึ้น เจองานกลับมาทุกอย่างปะทุเร็วขึ้น เรื่องที่น้องเจอมามีทั้งขั้วบวกและขั้วลบ ตัวน้องน้องรู้ว่าทำอะไร ปรับใจตัวเองก่อนให้ดี ค่อยๆเริ่มชีวิตใหม่ ทำบุญกรวดน้ำให้ตัวเองมากขึ้น พูดคำขอโทษให้มากขึ้น อย่าลืมจุดกำเนิดที่ผ่านมา ไปไกลแล้วอย่าลืมบ้านหลังเก่า